อุ้ย ไม่ออกเลยทุกคน นาเกลือเหมือนกันนะเนี่ย เอ้าตอนนี้เหลืออะไร เหลือกอซ่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้กันนะทุกคน จะเป็นกล่อง Lucky Spin นะครับ เป็นกล่องนี้นะฮะ ซึ่งเราจะใช้ไปกี่ ยู ซี จะต้องมาดูกันนะครับผม ผมจะเอาแค่ชุดผู้หญิงเท่านั้นนะฮะ แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือจะเป็นกอซ่านะครับ คือจะเป็นกอซ่านะ คือกอซ่าได้มาก็คือแบบ ได้ทั้งเอฟเฟกต์โจมตีแล้วก็เหมือนเหมือนปืนเลเวลเจ็ดเลยนะทุกคน ปืนเนี้ย เราจะไม่พึ่งเจ้าแม่ครับผม ใช่ เดี๋ยวบารบารมีเจ้าแม่ไปหมดกับกล่องพวกนี้ไง เดี๋ยวรอเรากล่องทองแล้วค่อยเปิดนะครับผม ไป เริ่มต้นกันที่ศูนย์ ยู ซี ก่อน อันดับแรกไปก่อนเลย อืม ยังไง โอ้โห ไป อีกกล่องหนึ่ง เออ ต้องอย่างกอซ่าเถอะ ไปอีกกล่องหนึ่งครับ โอ้โห ก็วนอยู่แค่สองอันนี้นะฮะ อู้แต่ศูนย์ ยู ซี เยอะมากเลยนะเนี่ย เรายังไม่ได้เสียสัก ยู ซี เลยนะ ยังไม่เสียสัก ยู ซี หกรอบแล้ว รอบที่เจ็ดปะ ออกแล้วปะ กอซ่า เออ กดข้ามเลยกัน พอ ปะ ต่อไปนี้แหละ สิบกล่อง ของจริงแล้วฮะ ของจริงแล้ว ไปกันครับ สิบกล่องแรก ลุย ยังไง มาละชิ้นส่วนไอ้นี่ โอ้โห เบสิก เทียนนี่ โอ้ยเก้าตัวนี้ โอ้โห ออกแต่เหรียญ ไป อีกรอบหนึ่ง โอ้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว ได้เพิ่มมาแค่สองอันเลยนะ แล้วผมไม่ค่อยแบบถูกโฉนกกับกล่องอะไรพวกนี้ด้วยสิ เปิดกล่องพวกนี้ทีไรผมไม่เคย ไม่เคยจะได้เลย ขอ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 ชุดผู้หญิง ขอชุดผู้หญิงครับ ขอชุดผู้หญิงครับ อย่าหนักขวาเกินได้ปะเนี่ยมันมันมันเปิดแล้วหนักขวาไม่ไหวเลยเนี่ยเอาซ้ายไม่ออกเลย ของไม่ออกซ้ายเลย ไม่ไปซ้ายเลยครับ เครื่องบงเครื่องบิน คงผมไม่ไปเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้อ่ะหนักขวาจริงๆด้วย อีกอันนะ โอ้โห อีกรอบหนึ่ง ไป ร้อยกล่อง จบที่ร้อยกล่องพอดีแล้ววะ เพิ่งมาเพิ่งมา ไป อีกสิบกล่อง โอ้โห ได้ยี่สิบอันนะ แต่ไม่ได้นะครับ อีกสิบกล่อง ไม่ได้ โอ้โห มันออกยากจัง แป๊บนึงนะทุกคน เจ้าแม่เถอะ ทุกคนผมลืมไปเป็นลิขสิทธิ์ เจ้าแม่โอเค ปะ อยู่ไหน มา ในเมื่อเปิดเองไม่ได้เราก็ต้องพึ่งบารมีเจ้าแม่ไงถูกต้องปะล่ะ เปิดเองไม่เคยจะเปิดได้ครับ สิ่งเดียวที่เราหวังได้ก็คือบารมีเจ้าแม่ครับตอนนี้ ไปครับผมสิบกล่องแรกลุย ยังไงโอ้โห โอ้โห อีกสิบกล่องจะเป็นอะไรโอ้ยได้แล้ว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 เลยเหรอ โอ้โห แม่จะไม่ได้ช่วยอะไรพวกนี้นะ <laughs> ไม่ออกเลย เจ้าแม่ครับช่วยลูกด้วยเฮ้ย ใช่คือเจ้าแม่สงสารผมไงครับ เจ้าแม่สงสารผมไง คือได้เลยเนี่ยเจ้าแม่สงสารผมไง เห็นปะ เราได้ชุดที่อยากได้ด้วยเฮียนี่ เฮ้ย ชุดสีแดง ครับ โอ้ยเราได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ยังไงต่อ ได้ข่าวว่าดวงหมดไปแล้วกับยูซี อีกสิบกล่อง สี่ครับ ถือว่าคุ้มไหม อันนี้น่าจะคุ้มอยู่นะ คุ้มเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มีกล่องไหนที่พี่จอนเกลือไหมครับนี่กล่องนี้เกลือเนี่ยยังเกลืออยู่เลยครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันเริ่มออกแล้วอ่ะมันเริ่มออกแล้วอ่ะมันเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาละมันเริ่มมาแล้วไปอีกสิบกล่องเฮ้ย ผมบอกแล้วว่ามันเริ่มมาแล้วครับผมของจริงอ่ะมันต่อจากนี้ <laughs> ของจริงมันต่อจากนี้ครับทุกคน ไปอีกสิบกล่อง เอ้ย มาอีกแล้ว ก็เกิน หมวกหมวกแดงออกสองแล้วทุกคน เผื่อทุกคนอยากเห็นตรงนี้ อุ้ยไม่ออกเลยทุกคน นาเกลือเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ากล่องเออ มาแล้วไง เหลืออะไรครับ เหลืออะไรครับ ตอนนี้เหลืออะไร เหลือกอซ่า เหลือแค่ปืน เหลือกอซ่าอย่างเดียว แล้วเราเหลืออีกห้าพันเราคือแลกได้แล้วไง แต่ว่าแบบเราอยากเปิดอีกสักสิบกล่อง อีกสักสิบกล่องแล้วกันครับ โอเคพอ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 ครับ เราเราแลกดีกว่า โอเค โอเค เอาแล้วผมแรงแรงจารีครับผมแรงจารีนะพยาเซิร์ฟนะครับ เป็นยังไงครับผมกอซ่าอันนี้ อุ้ยจริงๆด้วย มันเป็นกอซ่าที่ไม่ต้องอัปเกรดทุกคน ใช่ปะ เป็นไงครับพื้นหลังได้มาแล้ว เป็นไงบ้างพื้นหลังสวยปะ อุ้ย อุ้ยสวยมากทุกคน พื้นหลังสวยมาก ต้องจัดผมว่าต้องจัดทุกคนต้องจัด ต้องจัดต้องจัดทุกคน อันนี้มีมินิ อาร์ พี เข้ามาด้วยนะ มีมินิ อาร์ พี เข้ามาด้วย ใครแบบว่าอยากได้ชุด แต่ว่าไม่รู้จะทำไงนะครับผม เติมแค่หกร้อย หกร้อย ยู ซี ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ แต่ว่าต้องเก็บเลเวลนะ สะสมเลเวลเป็นมินิ อาร์ พี ตรงนี้นะครับผม มีก็มีตั้งแต่เลเวลที่หนึ่ง นี่ครับผม เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นหมวกนะฮะ ใช่ เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นหมวก เลเวลที่สองไอเลเวลที่ห้า เลเวลที่ห้าก็จะเป็นชิ้นส่วนนี่ห้าอัน เลเวลที่เจ็ดจะเป็นระเบิดนะครับผม เลเวลที่ ที่สิบก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ นี่เลย ใช่ครับผม ส่วนเลเวลที่ สิบสาม จะเป็นกรอบรูป กรอบโปรไฟล์ นะครับผม ส่วนเลเวลที่สิบสี่ก็เหมือนเดิม เหมือนกับเลเวลที่ห้านะครับ จะได้นี่ชิ้นส่วนห้านี่ห้าอันนะ เลเวล เลเวลสิบหกจะได้กระเป๋า อุ้ยกระเป๋าสวยนะ อุ้ยกระเป๋าสวย กระเป๋าสวย กระเป๋าสวยเลยทุกคน ต้อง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 จัดต้องจัด มินิ อาร์ พี นะครับผม เลเวลที่สิบเจ็ดจะได้ชิ้นส่วนสิบอันนะครับ แล้วเลเวลที่สิบเก้าก็ได้เหมือนกัน ชิ้นส่วนสิบอัน ส่วนเลเวลยี่สิบเนี่ยแหละ ใครอยากได้ชุดนะครับผม จะมีชุดให้เลือกถึงสองชุด จะสามารถเลือกได้แค่หนึ่งชุดนะครับผม เราอยากได้ชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้ เราอยากได้ชุดผู้หญิง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ใช่ ทั้งสองชุดนะฮะ แบบนี้เลย อยากแต่งแบบไหนให้เข้าธีมก็สามารถเลือกอันนั้นได้นะครับ กระเป๋าสวยนะ กระเป๋าเหนือลำโพงใช่ครับ